สวัสดีครับวันนี้วันที่5รกรกฎาคมนะครับ <c oughs> เป็นวันที่66ของการสวดมนต์นะครับ <c oughs> ผมเสียงทุ่งที่อะไรไม่ค่อยสบายนะ <c oughs> วันนี้วันที่5รกรกฎาคม2568เป็นวันที่66ที่ข้าพเจ้านายจิรพงศ์เนี่ยขอต้อนรเสียงสดสย,ยามรถสุภปอร์ฟรี และบุตต่างธมเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจรยญบูชาได้คุบุตรทางหลายขอิ่ของครอบเจ้าโธรงมนมีสติระลึกได้มีความที่จิอัศนะสั้ที่หนึ่งบทจับภรตะนาจอรังสมาสุรปภะวัพุทธมรระบันตวะเทีมีสวัสดิ์ตภะวัตาธรรมโมธรรมงวสามีสุปฏิปันโนภะวโตสาวกสังโฆสังฆนามามีบทที่สองบทบูชาพระไยปิฎาังสมาสบุตรสุตหลัปลินพุทธโตผู้ในหิตลา มาโทธานิบาลิมีหิจะทีสติยาวัชิบาอาหางพุทธทงธรรมาสังฆ์สารังคตตบูเมรัตนรยาธรรมังเจริมิสทินาวัที่สามสดุมนปเวลาสมันตกรวสุท้ยฐานตุเตะตาสัตมุลิทัศสุรันตุสักขมกตังสักเคกาเมตารุเปยขีริสิขัตตเตนตาลิเกวิมานทิเปรตเตตฆามจรุวะนลัคขานในขาวว่าถกไม่เขตเตุ่มมาตยานตุเทวตรลัตธารวิศเมยังขัาขันมะกาที่นันตัสันติเกยังวันทาวเริญ ฐานทวัวเมตุนตุธรรมสวนารวยมัทันตธรรมสวนรารวยยมัทันตธรรมสวนารวยมทันตเมื่อที่สี่บสวดปุพะภาคารนมานมสสะพะาวโตวะโตสมาสัมพุทธะนมตัสสะพะะวโตวหะโตสมาสัมพุทธะนมตัสสะภะะวโตวะโตสมาสัมพุทธัสสือที่บทสวดตาจารคบาตาตัสรนังคัจฉามิ ท่ามังสระนังขจามิสังฆังสระนังขจามิทุติยมปิพุทธังสระนังขจามิทุติยมปิธ่ามังสระนังขจามิทุติยมปิสังฆังสระนังขจามิตติยมปิพุทธังสระนังขจามิตติยมปิธ่ามังสระนังขจามิตติยมปิสังฆังสระนังขจามิ ที่หกปรสสสัจจะคือการต่นัติเมตตาในขณะท่พุทธเมตตาในวัั้เอเตนะสัจจะวชเนะโสที่มีสุสัพตานัเมตตาณังัทธรมโมเมตตาััเอตนะสัจจะวชนะโสที่มีสุสปัพตานัเมตตาณังณังสังโฆเมตตาในวันั้เอเตนะสัจจะวชเนะโสที่มีอสุสปัตตานัติเจตประสเตี๋ยะนับณามฆาตพุทธังนัมเมตตาุทธะสานิราจิตรรมังนัมเมตตาพุทธะวิสุทธิสารงสังฆังนัมเมตตาพุทธะฤิราจิินตังน โยคววะวะปัสสะภวตังอสุมิตย,ยมิปิตเทวยะถาตันตเตเอกามวินาตาติตาเลสะมะสัพปเวนะโลเกกะทาติกะสีเลนจะปะตุพูตังคัมพีรายนวิเศยาอทิตาคุณัตถังวินยูหิปัจิกจัชเนหิวินแค่แค่รูฟังโลกัมหิเจหิจิกาหจุปะรัพนิยังเจสันจิคุอุวิตังคุณะกาเกยยะตายยะน้ำเมวิหิเยวะชนะตายยะสุวิสุตัมปิ สมุตะะตัสตังนัมมาสิกทุตัสสปัสสาทัตฐานังปุญญาธิกานะมมะสมุตตะมะปุญญาผู้มังรุขขาปะมุตยะนะมุขาสารนังคาตานังปูชะลาเหสุปปะละมาภิปุชะเนยอย่างนีาา้พ่านัสสิจิริยาจุดปานิาสฐะยัดถังกัรมสมาธิเนสะมาสะโสทัตสิทธิยาจะสาทุหิตอัตตะกุสะเลหุปัสเสวะนิยังปานิยจาปิสารนังขมานิยนานเมวะตัสมาหิตังจิรัตานังสารนังขัตัมหะ และิงที่วางคณะเนสูนมาสมนาปูเชนมาจากปีสัสตังสุปสานณติตาตถานุปาริจริยาสถารตาจากคุญเยนะตถากุสุกเตนสุขีพระเวมุเตชนาตัสาตัสถาปิสุวัติโหตุโยเจทัธรรมวินยมหิปัมมะณภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุปนาตโสปะนิสยยะ แยายะอายัมปิหัตัววัตถุตเยบาลิจิตโตสุปัสสาตการุหัวที่แปดนมกรสิทธิกระตายโยจัคุมาโมหัมลาปะทัทโศ คำมังสักพุตโตสุกตโตวิมตโตมาราคสปาสาวินิโมตยันโตปะเปสีเขมังใช้นะตังวินัยยังพุทธังรันต่างศีลรสนามามีโลกัสสานาทันจามินายักันจัดตันตยะสาเตยะยัสษิติหกตุสปันดารายะจะมีนักเะเมนตุธรรมโมทัชโยโยวิยะตัสสะปตุสเสสีโลกัสสาวิสุทิมังกัรนิยานิโคธรรมะทารัสสะทาริสตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธรรมมาวะรันต่างศีลรสนามามิโมหปาสาลัง อุปสรรคตุาหารตันเตชัสาเตชัยยาสิทธิโหตุสัพพันตารายะจามินัสเมงตุสัตถมะเสนาสุกัตตานุโคโยโลกัสสปปุปกิเลสาเศตราสันโตสยังสันตินิโยชโคจะสวกสดะธัมมาวิธิตังกัลปติสังฆงวรันตาศิลักษณนามิพุตานุพุตานสารสีรทิจิงตันเตยัสสาเตชัยยาสิทธิโหตุสัพพันตารายะจามินัสเมงตุ บทที่าบทสวดสมภารธรรมรัฐานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมตถิโนนะโมอุตมธรรมัสสะสัมภารตัสสะเตมิทานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธะอิรัติทิโนโอนะโมอมตายรัตลัสสารตนะยัสสะสาธุการนะโมอมกตติตัสสะตาสาวัตุตยัสสปินะโมกัละปภาเวนะวิหันตุปเทวานะโมกัลลนุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกัลลัสตาเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวะ โมที่สิมสมาสมัยสุเอวเมสตัิกาสมัยยาพักกสเกสุวิยาติกัปีรึ่งมมามัเนมหาตาภิกขุสังเนะสติงมจจะไม่ติหิภิกขุสติสเปเหรวะอรหันตหิขจาริเตโรกาตุหิเจวตาเยวะนะสิิปิตามทิพัคกันต่งขัสมัาภิสุสัคัญจากตโคจะุนังสุทาสังขาิการังเกวนเอะตหงเสียยังของพะคกบะ สเกสุวิอยติกกิิรุษองมาเนมหัตตาพิคุสังเคนะสติมปัจจามิธิหิพิกุตเตหิจะไปเห็นว่าฐานเตหิทัตตาจโรกัตตตุหิตเวตาเยปภเยนะสันนิปพิตาหงติพะกรวันตัางขสอยมพิคุสังขันจะยานุนะมายามปิดเยนะพัก่าววันนวระสังเมยามะอุปสังวมิตวะพักโตตัทีเก็มบรรกาคาถาภาษายามาเตหกอตตาเวตาสยะถาปินามะราลวาปุริโสสมาสตังวาพหังภาษาเลยยัภาษาดทังวะปะ วาหังสมิเจยะไอวะเมวะสุตาวะเสสุเตวสุอันตาลหิตาพระเขวานโตปุระตอปตุลาห์โสตะโควตาเทวตาพระเขวานรรโตพิวาเทวายกัมมันตังถังสุเอกัมมันตังหิตาโกเอกเทวตาพระเขวานโตสันติเกีมังคฐานาภาสีมหาสมบูรณวบรมสิงเทวะกายาสมุทตาคตมะหาิมังธรรมะสัปายาหทัคตาเยวะปาราชิตาตังกันเตียตะบวะปราเทวตาพระเขวานโต ปฏิเกอีมังคาถาภาสรีอนารักษ์พวฆาตุสมะทังสุติตาอัตโนิทุตมะกังสุสารติวะในกาณิให้ตวะอินทิยานิลักันติวะติตาตเถรเถกอลมาราเทวะตาภะคะวันโตสันติเกอีมังคาถาภาสรีเจเนลาสีลังเทเจละบริขังอินทักีนัโอหะตั้งพะเมชชาเจตระติสุตาวิมาราตุปุมาจตุทันตาสุสุนักติอัตถุขอปลาลาเทวะตาภะคะวันโตสันติเกอีมังคาถาภาสรเยกิกจิพุทธังสาวรณาคาตาเสนะ เตะคานิสันเตียปยาผู้มีมหายามนุสังติหังเทวค่ายัาบริปัสสติเตียทัคโขพระกวาพิถัวมันเตศียาโพเยนะพิฆเวทัสสุจุระกาตุสุจเตวะตาสานิเมติตาของสิทหะกัตังภาสานายะพิสุสังขัญใจเยปิเตียพิฆเวเหตุสุขมันานาหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปีพระกบันตานังอิจเตวามร้ายเยวะเทวตา นิปฏิตาหกไอเหตุทรงเสียหาปิดไม่หายไอตาเลหิอเจปิเตปิพิฆเวปิสันตีนะมันนันังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพัคขวันตานไนแต่ไม่เหววะเตววตาสานิปฏิตาพระวิสันตีเสียยะตาปิดไม่หายไอตาหิอติกิสามิพิฆเวเตวะกัญญานังนามานิ้กิตายิสามิพิฆเวเตวะกัญญานังนามานิเทศิสามิพิฆเวเตวะกัญญานังนามินตังสุรัสสาทุกนุนาสถาสาทุกกตางมนัสิกโลธาสาพิสามิติเอวันพันติเทติโคเตปิขุพะขวันโตมันจักมุสุขวันอ มุมาตัสสิตาเยสิตาทีกข้านเาไปิตาธรรมิตาบุตุเสียวรารีนาโรมาหัสามมุโนอธรรมะสาสุทธาวิปตะสนนวราลินญาิจปตะเตยะวาวายกับิรุตเวเตตโตมุาตยิสัธาสาวเกศในรเตเตยวะกายาพิกันตาเตวิชานัพิโกโวเตตตะมวกรุสุตวะพุะารานังเตตมตุลยานาอนุสนาหัสนะอเปกสานมัทุสหัสสาหาสัตตลิงสัตังเอกาสานะอนุสามัทุลอเปกีนัมัทกุที่ขาดา ภูละาหุนตัจสพังิญญาเยวกิตมาตะกุมาตะโตมันจะยิสัสาสาวะเกใาวเนรเตมเทวะกายอพิกันตาเตวิชานะตพิกาโวเยวังกิตยิสัมิกะหิอนุปุโสสตาหาัยะกสาขาญาติขาปูมากระป้ทวาอินทิมันโตพุติมันโตวันนั้นมันโตสัตติโนมัทมานาพิการมุพิกุนะะมติมนงจาะสหัยมมัตายะกนะตวันีโนที่มันโตจุติมันโตวันนั้นมันโตสัตติโนมัทมานาพิกามุพิกุนะตะมิติมันน ส้ทาที่รักที่สสาานงาตวันนี้เลยทมันโตุติมนโตวันามันโตโนธาธรรมะนาภิกติกนนัจะิันัอิเตเตรสสายกานาตวันนี้เลยที่มันโตุติมนโตวนามันโตรโนาธมนาภิกษุิกนจะีิันั ด้วสามิตาแต่ตายัขานาโตวันนี้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวนะมัโตสัสธามทมนาพิกมุงินจะมถึงมนังคุมิโลราชคหโก้ปุระ่ิเวตาามิิโยนาสตาาสังยักานาปริสาติกุมิโลราชคหโก้หปะคาม่ถึงมนังปุริมัจจที่สังราชาทัตตะโตสักสงิสันทัพนาทีปติมหาราชายะสศิโสพุ่นตาปิตสาฟาหัวทันามัมภะลอินทิมันโตชติมันโตวันนั้นมันโตศัทราโมทัมนาพิกามุงพิโกนราจจะไม่ถา วอินทันนะมามาภาลายอินที่มันโตที่ติมันโตวันน้ำมันโตสัตซีโนมาถ้ามนาพิกกมุพิกกนาตะไป่ถึงมันนั่งปนิมันที่ สั่งวาชาวิลูปโกสาสตินะคะนาทิปติมหาราชายศิโสพุ่นตปิตาสาผ้าโวทั้นหนามาประาอมันตพิติมันวนัมันตสสิโนมาทำมนาพิกุมพิกลนจะไปถึงวนหอุจาระที่สัวาชาวิโลหกัาสาสติิยคานาธิปติมหาราชายศิโสพุ่นตาปิตาสาผาโว้นนมาปราอิมันตพิติมันโตวนัมันโตสัตสิโนมาทำมนาพิกรมพิกนัจะไปถึงวันานี่งหรือมาที่สั่ตข้าตัดรัตโตทักทีเหนาทั้สว ในกวิทเวเตมสังมายาวิโนาสอาภูบัญจนิการสหมายากเวทุเบนภูิจจวิปุโตสหัสทัโมกมาสโสจาินุมันทุนิมันทุจาปปานโตปามัญโยจะเทวสุโตจามาริจินตเสโนจขันโณารชาชันสปูอาูบัญีโขเจวตินพลุสุริยะัะเอเจตเยจะราชโนขันาสายิโมทมนาพิกามุพิุนาเบึงมนัง อัทั้งถุนนาประกานาคาเวสราสาสัชกากรรมัตระอาคูปยคาสายาติพิยมบุนาสตารถาจะอาคูนาคายาติโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิตริงวะนังเยนะคาราเชลสหัสหาเวนติทิพาทิชาปะิวิสุตจักขู่เวหายะสาเตวะนลมัจจปาตตาจิตตลาสุปนาอิติเตสมาวะพะยานาธานาคาลาสานะมัสีสุปนัโตเขมะมะกาสีพุทโธสัทธาหิวะไดยุภะยันตานาคาสุปนา ตาลนํมากางสุพุทธาชิตาวชิระหัตถนาสนมุทหะสุรติตาปัตโลบาสเตอินิมาโตจสตินโนกรักันชามาธิสมะสุราธานเวหสเวปาิติสติติจารมหาราโทนมุติสหสนจารริปุตนาพรเพเวโรจันมกาสนหิตวาพิเสนางลาหุภมิมุตกะมุสมโยธานิพพานเติุนาสมติจวังอัปปุจเทวะปเวีจเตชวายตถาคมุงลุรุาบุรุนาเทวะสมโมตยัสา สหเมตตากรุณิกากอาคูเทวายจะสัสิโนทเตเจต้ากยาสเปนะตวานิโนที่มันต่อจิตมันโตมาแล้วมันตสัสนโนมาทำนาภิกขะมุขิโตนาตะเมตติมนั่งเวตุจะเตวา จะหาลีจะสมาจะทุเยมาตัทุุนิสสาเทวาจะธรรมกูปรกิตาสุยะสุปนิสสาเทวาตุยะมกูปรกิตาแะขันตานิปุรกิตาะอาคูมันตวะหักกาวัตุนามัตถัตโสสกปะคาปุริยะโทเตกายสเปนนวันิโนอิทิมันโตสิติมันโตวันมันโตสัสสิโนมัตตมนาภิกขุโมนจะไปถึงเั่นนั้นอาทะกสาูเทวาจะละมกิระวะอริตกาจะโรชาจามาปุภานิพาสิโวาุนาสหธรรมาจตุตาจะนิชกาสุเลยยัวิจระอากูอากูวัตนา นัันโตสัสิโนมัตถมนาพิกมงพิกนาสติจมานันสมณะมหาสมณะมนุษย์สามนุษย์สุมากาป่ข้าตุสิกะอากูมนุพิสิกหาคู่เยะโยอะเตอมีตวสิโนปราคามาบราคาอากูเทวายาสิโนถ้าเสด็นากายสเปนะตะวันนี้หน่อยที่มันโตี่ตีมันโตวันนันวันโตสัสิโนมั้ถมนาพิกมงพิกนาสัพติจงมานัภูกากลุมหาลุนาอาคูเวทะนัสาะาโตเอาตะขันนาหาปโมขาเอาคูเทวาจักนาสธามตตาละคชามิสกะ จยาสัตสีโนทอนตอย่างคะปลาชุนโยที่สาพิสติชาตเตะท่ากายสเปนะระวณิโนที่มันโตชิดีมันโตวันนัมันโตสัตสิโนมาธรมมนาพิกมุมคนสุปฏิวันนั้เทมิยะตุสิตายามากัดโชตินามาจากสวรวัตีโนอาคูอาสาคูบะิมิตาเตะท่กายาสเปนะระวณิโนที่มันโตชิดีมันโตวันนมันโตสัตสินโนมาธมมนาพิกมุมคนสุปฏิวันนั้ แต่เทวะนิกายาสเปนะว่าอนิโนนะมโหะเจนเยนะฆาถุเนยเจนเยสาธิสาสหะปวุธาชาติมังคีลาวะตินมานาสวังทักเขมโอคาตาลังนาคันแต่ทวะอาทิตาติตังสุภามาบรลมัโตจะปุตตงอินทิมาโตสหังสังกุมาโลติโสจะโสภะค้าสมิติวะนาสสาวมาโลกานังมหาพรหมวิตริสติอุปปัพโนชุติมันโตพิสมักกโยสัสสีโสทะเทถะอิสระอาภูปัญจกวาติโนเตสัจะมาจโตอาคาหะริโตภะรัติะริโตเจสัพี อภิการเตศรเทเจสัามัเกมนลักษนาอภิการมีัาษาการหาสามัญที่อย่างอตทธากนาธัามันทัตะลาเกะฑนภามันทุวโสมตาไปร้วาเะรถามาโววุติตักโคีนาอิติสัตถาสมาเสนาัละหาเสนาไปสยีบปานีนาตารมาหัดตาสังกาตวันาเพละวังยะถาปุสโกเมโขธานาจาโตสวิชุโกตถาสุปจุตาวัติสังกุโตอสีางวเสตันจะสพังพิญญายาวุติปุมาตะโตมันจะยิสัตถาสาวเกรและนี่แะเตมาลักษณะอภิการตาเตวิชานาทศพิกโวเตวิเกปะมะกะลุงสตวะพุทธสสระน อินเทยุงสัพเพวิชิตตาสังฆมาพระยาติตายาสสิโนหมอสันติมหาภูเจหิสาวกกาเตชเนสุตตาติ